รีวิวที่ยึดโทรศัพท์ทรง Vespa ใส่กับ Honda Giorno เป็นยังไงไปชม เรื่องมันก็เกิดจากว่าผมไปโพสต์เฟซตามหาพี่ Giorno สีเหลืองที่วิ่งกัน แต่มีเสียงคอมเมนต์มากมายที่เรียกร้องหาที่ยึดโทรศัพท์ งั้นจัดไป Mototec mt-qd04 plus มี 03 ด้วยนะ ทรงสวยตามสไตล์ตัวเองหมุนได้ 360 องศา แถมมีที่ปรับระดับโทรศัพท์เพื่อให้เข้ากับโทรศัพท์ได้ทุกทรง ระบบล็อกแบบง่ายดายเพียงแค่พับ ตัว QD04 ยังมีระบบกันสั่นโทรศัพท์ไม่ให้กล้องเสีย โดยเฉพาะ iPhone 15 หรือ 14 หรือ iPhone ทั่วไป อุปกรณ์ที่คุณจะได้มาก็จะมี gimbal ยึดแฮนด์โทรศัพท์ ที่เสียบ gimbal สำหรับที่ยึดโทรศัพท์กับที่เสียบเข้ากับตัวฐาน ที่ยึดโทรศัพท์ ทรงสวย เรียบง่าย มั้ง ความกว้างได้ตั้งแต่ 5.4 ถึง 7.2 ไม่รู้นิ้วหรือเท่าไหร่ แถมมียางกันลื่นอยู่ข้างใน ระบบล็อกแบบง่ายๆ พับปิดเปิด สะดวก แถมมีระบบกันสั่นให้สำหรับตัว QD04 วิธีใส่ก็ง่ายดาย เสียบล็อก หมุนได้ 360 องศา จัดทรงได้ตามใจชอบ ซึ่งผมชอบทรง Vespa พอจัดทรงเสร็จแล้วก็ทำการบิดขันให้แน่น ง่าย เวลาขันแล้วจะเป็นการบีบเข้าไป ดูเอาก็น่าจะรู้ นิ่ง แน่น ใส่โทรศัพท์ ล็อก นิ่ง ไม่เชื่อดู ตบ ตบ สั่นแฮนด์ให้ดู นิ่งกริบ เฉียบ สำหรับใครที่กำลังสนใจเจ้าที่ยึดโทรศัพท์ตัวนี้ สามารถหาได้ในแอปสีส้มหรือว่า search เข้าไปว่า MTQD04 หรือ 03 ก็ได้ แล้วก็กดสั่งกันได้เลยนะครับ อย่าลืมไลค์แชร์ Subscribe ด้วยบาย